สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดวันนี้ พาท่านผู้ชมมาอัปเดตในส่วนของ สถานการณ์แนวโน้มราคาข้าวนะครับ ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ช่วงนี้ก็น่าจะเริ่มเข้าสู่ฤดูกาลข้าวนาปีนะครับ หลายๆพื้นที่ก็เริ่มที่จะมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนะครับโดยเฉพาะ ข้าวที่เรียกว่าข้าวดอนะครับข้าวที่ปลูกในช่วงระยะแรกก็จะเริ่มมีการเก็บเกี่ยวกันแล้ว แล้วก็อีกประมาณไม่กี่วันนะครับประมาณเดือนหน้าก็จะเริ่มเข้าสู่เทศกาลข้าว ที่ออกเยอะในช่วงนี้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะพามาอัปเดตในส่วนของสถานการณ์ราคาแล้วก็ทิศทางราคาจะไปในทางไหนนะครับในส่วนของ ราคาข้าวเปียกนะครับอัปเดตในช่วงนี้นะครับแนวโน้มราคาข้าวเปลือกในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือในช่วงเดือนสองเดือนข้างหน้านี้นะครับ ก็สำหรับสอเกษตรวันหยุดนะครับได้รับการสนับสนุนจากฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตสอเกษตรนะครับก็เป็น ผลิตภัณฑ์ฮอร์โมนฉีดทางใบนะครับใช้ได้กับพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นอ้อยข้าวมันสำปะหลังหรือว่าข้าวโพดนะครับ หนึ่งซองฉีดได้ ห้าถึงสิบ ไร่ ถ้าท่านผู้ชมมีพื้นที่น้อยก็สามารถที่จะฉีดได้บ่อยนะครับเจ็ดวันฉีดได้ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี สอเกษตรวันหยุดนะครับ ปกติซองละห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งซองลดเหลือแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท แล้วก็ พิเศษนะครับสั่งตั้งแต่สองซองขึ้นไปฟรีค่าส่งครับปกติหนึ่งซองมีค่าส่งด้วยสามสิบบาทนะครับ แล้วก็ถ้าซื้อซื้อตั้งแต่ห้าซองนะครับซื้อห้าซองราคาพิเศษนะครับ ลดเหลือแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับห้าซองหรือสิบซองเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถที่จะสแกนไลน์สั่งซื้อหรือว่าโทรสั่งซื้อได้จากเบอร์ข้างล่างนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนสอเกษตรวันหยุดโดยการสั่ง ฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตวิตามินเสริมนะครับบางทีเราเรียกว่าสารทางใบฮอร์โมนช่วยฉีดทางใบนะครับหรือว่าปุ๋ยทางใบก็ได้นะครับบางที ทีนี้เรามาดูในส่วนของสถานการณ์ราคาข้าวนะครับสถานการณ์ ซึ่งภาพรวมน่าเป็นห่วงนะครับ จากการค้นข้อมูลแล้วก็ให้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลที่มีการเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ พบว่าแนวโน้มราคาข้าวเปลือกนะครับโดยเฉพาะช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแนวโน้มที่จะอ่อนลงต่อเนื่องนะครับมีแนวโน้มที่จะมีราคาร่วงลงต่อเนื่องโดยปัจจัยกดดันหลักก็คือราคาข้าวในตลาดโลกที่ลดลง และสต็อกข้าวที่สูงขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในช่วง ปลายปีนี่ครับช่วงปลายปี ซึ่งเป็นช่วงที่ข้าวนาปีออกเยอะนะครับก็จะยิ่งไปเพิ่มผลผลิตข้าว ในตลาดให้มากขึ้นนะครับเพิ่มสต็อกข้าวสูงขึ้นนะครับก็ส่งผลจะทำให้ ราคาร่วงลงหนักได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับปัจจัยที่กดดันราคาข้าวก็คือ ราคาข้าวราคาในตลาดโลกปรับลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับก็เนื่องจากของมีเยอะนะครับเพราะว่าสต็อก ข้าวในตลาดโลกเพิ่มขึ้นนะครับ ในขณะที่ความต้องการยังคงมีเท่าเดิม แล้วก็การแข่งขันด้านการส่งออกที่สูงขึ้นครับในช่วงปีสองปีที่แล้วเนี่ยเราได้รับอานิสงส์จากการที่ทางด้านประเทศอินเดียนะครับ มีมาตรการในเรื่องของการงดส่งออกข้าวขาวนะครับแต่ตอนนี้ทางด้านอินเดียก็หันกลับมาส่งออกข้าวโดยเฉพาะข้าวขาวเหมือนเดิมนะครับทำให้มีคู่แข่งก็คือทางด้านอินเดียเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกัน ต้องจับตาดูในช่วง ปลายปีที่ผลผลิตจะออกมาเยอะนะครับช่วงนี้ก็น่าจะไปกดดันทำให้ราคาร่วงลงอีก แล้วก็ถ้ามองในแง่ปัจจัยชะลอปัจจัยที่อาจจะช่วยพยุงราคาซึ่งตอนนี้ถ้าจะพึ่งในเรื่องของรัฐบาลนะครับก็คงจะ อาจจะยากเนื่องจาก ตอนนี้รัฐบาลมีปัญหารุมเร้าเยอะนะครับโดยเฉพาะในเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็รวมทั้ง สถานการณ์สแกมเมอร์นะครับที่รัฐบาลต้องรับมือทำให้ในช่วงนี้เกษตรกรอาจจะได้รับการช่วยเหลือน้อยนะครับ สำหรับในส่วนของ ราคาข้าวนะครับ ปัจจุบันนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลล่าสุดเลยนะครับข้อมูลจากทางด้านสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้อยู่ดูสามเดือนนะครับซึ่งพบว่าตั้งแต่ช่วงเดือน ตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นมานะครับราคาปรับร่วงลงอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยในช่วง เดือนสิงหาคมราคาเฉลี่ยนะครับเดี๋ยวดูนิดนึงราคาที่กรุงเทพเนี่ยนะครับ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทต่อตันนะครับ กาญจนบุรี หกพันห้าร้อย ถึง หกพันเก้าร้อย นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย ฉะเชิงเทรา หกพันหนึ่งร้อย ถึง หกพันห้าร้อย นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่พันเก้าร้อย ถึง ห้าพันสามร้อย จังหวัดชัยนาทนะครับความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หกพันห้าร้อย ถึง หกพันเก้าร้อย ในขณะที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ส่วนจังหวัดนครนายก หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับต่อตัน ในขณะที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย นะครับ สีแดงก็คือราคาปรับลงนะครับปรับลงถ้าเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จังหวัดนนทบุรี หกพันห้าร้อย ถึง หกพันเก้าร้อย นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ไปดูแหล่งใหญ่ๆปทุมธานี หกพันห้าร้อย ถึง หกพันเก้าร้อย ต่อตันนะครับ ในขณะที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความชื้นอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย สุพรรณบุรีนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หกพันหกร้อย ถึง เจ็ดพัน นะครับ ในขณะที่ความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หกพันหกร้อย ถึง เจ็ดพัน บาทต่อตัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย บาทต่อตันนะครับ ในขณะที่จังหวัดพิจิตรอยู่ที่ หกพันหกร้อย ถึง เจ็ดพัน บาทต่อตัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย ตรงนี้จะเป็นช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ถ้าเป็นภาคใต้ หกพันเก้าร้อย ถึง เจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ทีนี้มาดูในช่วงอ พอเดือนกันยายนราคาขยับลงมาอีกนะครับจะเห็นเทียบกันนะครับ ถ้าเป็นโซน กรุงเทพอาจจะขยับขึ้นนะครับแต่ว่า พอโซนอื่นนะครับ จังหวัด ดูกรุงเทพ หกพันหกร้อย ถึง เจ็ดพัน บาทนะครับขยับขึ้นจากเดือนสิงหา ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นจังหวัด ปทุมธานี หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาท ซึ่งขยับลงนะครับถ้าเทียบจากเดือนสิงหาคมนี่คือปลายเดือนนะครับให้ดูข้อมูลปลายเดือน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หกพันห้าร้อย ถึง หกพันเก้าร้อย นะครับ ก็ขยับลงเช่นเดียวกันนะครับเดือนสิงหาเดือนกันยายนเทียบกับเดือนสิงหาคม แล้วก็ดูที่นครสวรรค์นะครับนครสวรรค์ หกพันเจ็ดร้อย ถึง เจ็ดพันหนึ่งร้อย ราคาคงที่นะครับ ข้าวเปลือกความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพชรบูรณ์ หกพันหกร้อย ถึง เจ็ดพัน นะครับราคาคงที่ ส่วนนครศรีธรรมราชภาคใต้นะครับราคาขยับลงนะครับ หกพันหกร้อย ถึง เจ็ดพัน จาก หกพันเก้าร้อย ถึง เจ็ดพันสามร้อย นะครับ นี่คือในช่วงเดือน กันยายนนะครับช่วงเดือนกันยาขยับลงอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูช่วง ปลายเดือนตุลาคมนะครับกรุงเทพ หกพันสองร้อย ถึง หกพันหกร้อย นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับปลายเดือนกันยาราคาขยับลงนะครับ กาญจนบุรี หกพันสองร้อย ถึง หกพันหกร้อย ขยับลงเช่นเดียวกันนะครับ ดูแหล่งใหญ่ๆนะครับปทุมธานีนะครับ ปทุมธานี หกพันสองร้อย ถึง หกพันหกร้อย ก็ขยับลงเช่นเดียวกัน จังหวัดสุพรรณบุรีนะ หกพันสี่ร้อย ถึง หกพัน จังหวัดสุพรรณบุรี หกพันสองร้อย ถึง หกพันหกร้อย ซึ่งขยับลงเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จังหวัดพิจิตรนะครับในช่วงปลายตุลาคมอยู่ที่ หกพันสองร้อย ถึง หกพันหกร้อย ขยับลงเช่นเดียวกันนครศรีธรรมราช หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย ขยับลงเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะแสดงให้เห็นแนวโน้มชัดเจนนะครับท่านผู้ชมว่าช่วงนี้ ราคามัน ขยับลงขออภัยนะราคาข้าวเปลือกมีแนวโน้มที่จะขยับลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นสัญญาณแสดงให้เห็นในส่วนของ ช่วงปลายปีมีโอกาสที่จะลงต่อเนื่องเนื่องจากเป็นช่วงที่ผลผลิตออกเยอะนะครับ พอผลผลิตออกเยอะก็จะส่งผลทำให้ ของ ล้นตลาดนะครับความต้องการยังเท่าเดิมแต่ว่าผลผลิตออกมามากนะครับ ก็จะเป็นตัวที่กดดันทำให้ราคาร่วงลงหนักนะครับเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ